เราก็มาอยู่ที่ เอ็ม จี สาม กันต่อเลยนะครับพี่นะตัวนี้ออกรถพันเดียวผ่อน หนึ่งพัน นะครับตลอดปีนี้ค่างวดปกติอยู่ที่ประมาณ ห้าหกพัน เต็มที่ เจ็ดพัน เนาะนะถ้าเป็นตัวท็อปสุดนะครับก็ปีนี้ผมไม่มีผ่อนแค่พันเดียวตามโปรโมชั่นล่าสุดของเรานะครับออกรถ หนึ่งพัน ผ่อน หนึ่งพัน ทุกคันในบริษัทสามเหลี่ยมโต้หรือรับแลกส่วนลดได้อีก หนึ่งแสน บาท วันนี้ก็มาอยู่ที่ เอ็ม จี สาม ครับพี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daylight สวยๆเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่ขนาดเป็นตัว low นะยังให้ออปชั่นมาได้ขนาดนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูที่ไฟหน้าเป็นไงครับพี่ก็ถือว่าสวยนะอ่าไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daylight นะก็ เอ็ม จี สาม ครับประมาณนี้แต่ออปชั่นเหมือนที่ผมบอกครับเขามาให้เยอะนะมีเป็นแม็กให้นะตัวนี้เป็นแม็กเลยนะพี่นะครับตัวนี้นุ่มสะใจลูกค้าแน่นอนนะครับขอบสิบห้าเลยนะพี่ยิ่งนุ่มนะขอบนุ่มนะเหมาะกับรถวิ่งไลฟ์สไตล์ในเมืองโอเคครับกระจกมาให้เหมือนเดิมเป็นกระจกมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับ เอ็ม จี เขาให้มาค่อนข้างเยอะนะเป็นสี two-tone ครับเป็นตัว Yellow Black โอ้โหสับมาตัวนี้เหมือนที่บอกครับออกใหม่ได้ประมาณห้ากับหกแสนผมให้สามแสนกว่าบาทพี่ราคาเงินสดตัดโปรนะจัดไปเดี๋ยวลูกค้าบอกทำไมขายถูกมีปัญหาหรือเปล่าการันตีนะครับรถทุกคันของเราไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวมีความไฟไหม้กลับใหม่แน่นอนตอนเปิดประตูนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอดูกุญแจตัวนี้หน่อยผมมีในเรื่องของกุญแจนะครับไม่ว่าจะตัว low ตัวท็อปตัวไหนก็ตามกุญแจจะยังไม่เป็นรีโมทนะในเรื่องของ เอ็ม จี สาม ตอนเปิดเปิดอย่างนี้เลย นี่ครับกดเปิดได้เลยห้าประตูพับเบาะได้นะพื้นที่สัมภาระก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ อืมถือว่าได้นะครับผมประมาณนี้นี่พับเบาะได้เพราะค่าแม่ค้าตอบโจทย์นะออกใหม่เห็นบอกว่าดาวเป็นแสนนะผ่อนห้าพันใช่ไหมมาผมพันเดียวครับสภาพใหม่ๆสวยๆกิ๊บๆเหมือนกัน อ่ะเข้ามานะครับก็ขึ้นชื่อว่ารถห้าประตูอยู่แล้วพื้นที่อยู่บนหัวกว้างแน่นอนนะครับในเรื่องของเครื่องเกียร์นะครับสบายใจได้เราเหมือนป้ายแดงทุกอย่างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องศูนย์รับประกันจากศูนย์สองปีสองพันโลทั่วประเทศไม่ว่าลูกค้าอยู่ที่ไหนก็เซ็นถึงที่ส่งถึงที่ได้สบายใจได้นะครับทุกคันเลยเรามาดูในเรื่องของฝั่งคนขับบ้างไมล์สองหมื่นอ่าลดลงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันพี่ว่าพอตอบโจทย์พี่ไหมนะออกรถ หนึ่งพัน จบเลยค่างวดจะอยู่ที่ประมาณ ห้า หกพัน แต่ปีนี้ผมออกให้ก่อนพี่ออกให้ผมแค่พันเดียวพอเดี๋ยวที่เหลือผมจ่ายให้ให้มันสบายไปก่อนนะเป็นโปรโมชั่นหรือจะแลกส่วนลด ห้าหมื่น ได้เนาะถ้ารถเกิน ห้าแสน ได้ หนึ่งแสน ต่ำกว่า ห้าแสน ได้ หนึ่งหมื่น ใช่ไหมอ่ะนี่ครับตัวนี้เป็นตัวท็อปขึ้นมาหน่อยนะครับไฟเหมือนกันไฟหน้า แอล อี ดี สวยๆเลยครับไฟโปรเจคเตอร์เหมือนกันทุกอย่างโอ้โหตัว low ตัวท็อปจะบ้าตายนะครับมีทุกสีนะครับเดี๋ยวลูกค้าบอกว่าเฮ้ยทำไมต้องมีแต่สีนี้อ่ะกระจกมาพร้อมไฟเลี้ยวเหมือนกันอ่ะแม็กขอบสิบหกแล้วก็จะเป็น two-tone สองสีนะดำกับเงินนะครับก็สวยนะครับตัวนี้ออกใหม่อยู่ หกแสน กว่าเลย นะครับก็ขาย สามแสน เหมือนกันอ้าวลูกค้าบอกเอา <laughs> ขายเท่าตัว low เลยว่ะอ่าแล้วในเรื่องของภายนอก two-tone อาจจะมีซันรูฟมาให้เออโอ้โหรถสามแสนกว่ามีซันรูฟครับคุ้มมากเออไฟท้าย แอล อี ดี เหมือนกันนะครับเซ็นเซอร์สามจุดเหมือนกันเปิดเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับผมนะอ่าเนี้ยจะส่งพับเบาะไว้เห็นไหมพับเบาะได้เยอะนะครับไปะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของภายในกันหน่อยว่าเป็นไงนะครับข้างหลังเหมือนกันนะครับไม่ต้องมากความนะครับเบาะผ้าเหมือนกันอ่าข้างหลังเหมือนกันครับอ่าโอเคขอข้ามนะนะครับแล้วก็ให้มาดูในเรื่องของภายในขึ้นมา เพิ่มจอนะครับถ้าเป็นตัวท็อปขึ้นมาจะเป็นตัวที่เพิ่มจอนะครับแล้วก็มีซันรูฟประมาณนี้นะก็ลองดูครับพี่ว่าเพิ่มขึ้นมาก็จะมีซันรูฟกับตัวนั้นแหละนะครับก็ลองพิจารณาดูแต่ผมแนะนำนะซื้อผมครับซื้อตัวท็อปก็ได้ตัว low ก็ดีแล้วแต่คุณลูกค้าสะดวกเลยตัวนี้ก็เงื่อนไขจะน่าจะแพงกว่าคันตัวนั้นตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณสามแสนกว่าบาทถึงสี่แสนนะครับค่างวดอยู่ที่ประมาณหกเจ็ดพันนะครับเงื่อนไขวันนี้บอกนะครับพี่โปรโมชั่นล่าสุดของเรานะอยากได้สิบคนแรกกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เข้ามาแล้วติดต่อมาที่เบอร์
ศูนย์แปดสี่ห้าสามสามเจ็ดห้าสี่สี่ครับ
หรืออะไรไปที่ แอท ที โอ พี เค เค นะครับก็จัดให้ผ่อน หนึ่งพัน เนาะตลอดปีนี้นะคืองวดปกติเท่าไหร่ก็ตามผมไม่มีผ่อนแค่ หนึ่งพัน ที่เหลือผมออกให้หรือแลกส่วนลด ห้าหมื่น บาทเนาะตัวนี้ ห้าหมื่น บาทนะครับอย่างนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ